ปลาอัฟเฟิลค่ะ อันปลานี่ทำปลาทอดมันยิ่งแต่อร่อยค่ะ
Tulee auto.
ที่นี่เรา ออนซอนเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ หาได้มาก็ออนซอนเหมือนกันจ้ะ
จวนจะ9 โมงเช้าแล้วค่ะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ได้โชคดีมาอยู่ที่นี่ Finland ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
สองตายายค่ะจะช่วยกันทำปลา ได้ปลามาตัวใหญ่ๆเลย
สีสันสวย
Täällä on
ค่ะ
งาม
isompiakin vielä.
แกบอกว่าตัวนี้ก็ตัวใหญ่
เปลี่ยนไปตามฤดู
Kato.
โอ้โห
กาล
อันนี้ก็ใหญ่จ้ะ
ฤดูกา
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
Ja
ล
ค่ะ
vieläkin isompiakin on.
และวัน
แกบอกว่า
Siellä pohjalla.
เวลา
ยิ่งมีนี่ ตัวใหญ่ๆ <laughs> ยายสนชอบเรียกปลาหมอฟินเกตเขาแข็งเหมือนปลาหมอค่ะ
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
ปลาอัฟเฟิลค่ะ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
อันปลานี่ทำปลาทอดมันยิ่งแต่อร่อยค่ะ
ตกปลารักในการผจญภัย
โอเคไป
เข้าป่าเข้าใจ
นี่นะคะอยู่ที่นี่ก็ทำมาหากินอยู่เหมือนบ้านเราเด้อค่ะเด้อ
ได้เข้าใจไออุ่น
ปลานี่ถ้าเนื้อของเขาเด้อค่ะเด้อเอาไปทำปลาทอดมันยิ่งอาจจะอร่อย ขูดออกมาแล้วก็ไปผัดเผ็ดเนาะค่ะเนาะ ถามว่าทำไงได้ตกเจาะน้ำแข็งตกค่ะ เจาะน้ำแข็งตกปลามา อันนี้ตัวเล็กอันนี้เป็นของยายสนเด้อค่ะเด้อพวกปลาขาวปลาอะไรพวกนี้ อันนี้ก็
เดี๋ยวในช่วงหิมะละลาย
ผสมผสกันมานี่ละลายปลาขึ้นอันนั้นยิ่งแต่จะเยอะเหมือนกันเอาไม่หวาดไม่ไหวค่ะ ถึงบอกเอามาแค่พอกิน
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
ได้มาแค่นี้ก็กินไปก่อนเนาะค่ะเนาะ
และหลงรัก
เดี๋ยววันหลังกินหมดก็ไปหาใหม่เพราะว่าอยู่ที่นี่มันอยู่กับหนองน้ำนั่นเองค่ะ
เรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศอื่นๆต่อกันค่ะ
ร่วมสุขร่วมปันใจ
วิถีบ้านๆของพวกเราเดี๋ยวไปชมบรรยากาศอื่นต่อ
เข้าป่าเข้าใจ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ
หลงรักกลิ่นอาย Finland
สวัสดียามเช้าตอนนี้
ดินแด
จวนจะ 9 โมงเช้าแล้วค่ะ
น ที่อบอุ่น
ออกไปทำงานเข้างานกะ 9 โมง
งดงาม
วันนี้ถามว่าติดลบเท่าไรแอนแอนแอ
Finland ดินแดนแห่งรักงดงาม
น 30 กว่าองศา แต่เดี๋ยวสายๆมาก็ เหลือ20 กว่าองศาแล้วค่ะ อาทิตย์หน้า มีแนวโน้มว่าจะ ลดน้อยกว่านี้อยู่ค่ะ อยู่ในรถก็เหมือนอยู่ในช่องฟิตอีกเหมือนเดิม อุ้ยอ้าปากคุยก็จะไม่ได้ ไอความหนาวมันเข้าคอคอมันแห้งค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเด้อสองตายายวันนี้ สวัสดีค่ะ ฤดูหนาวปีนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมสักเท่าไหร่มันหนาวจัดเกินจ้ะ จะถ่ายทำได้นี่แหละค่ะ เฉพาะอยู่ในรถ ขนาดอยู่ในรถก็เหมือนอยู่ใน ช่องฟิตเลยค่ะ 30 กว่าองศาอีก เดี๋ยวสายๆก็คงจะ20 กว่าองศาแล้วล่ะค่ะ แต่อาทิตย์หน้า ดูแล้วจะลบ10 กว่าหรือ ต่ำกว่า10อันนั้นก็เป็นเรื่องดีเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเด้อฝากเข้าชมคลิปเก็บเห็ดด้วยค่ะ มันเป็นหมอกมัวมากเลยค่ะ มันจะเป็นมัวเป็นละอองหิมะแบบนี้ มันจะมีเกล็ดหิมะลงมาหน่อยๆค่ะ หนาวก็อยู่ในตามหนาวมืดก็อยู่ในตามมืดแบบนี้นะคะเนาะค่ะเนาะ ขนาดอยู่ในรถยังมือแข็งคางแข็งแล้วค่ะ ดีคุณตามาติดเครื่องรถเอาไว้ก่อน ตั้งครึ่งชั่วโมง แกออกมาดันหิมะแกก็เลยมาติดเครื่องสตาร์ทรถเอาไว้ก่อนนั่นแหละค่อยพอนั่งบนรถได้หน่อยนึง สวัสดีทักทายทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ เอ้าคุณตาก็จะมองไม่เห็นทาง ลื่นด้วยค่ะ เพราะว่ามันติดลบมากเลย อีตอนบ่ายนี่สิยายสนเนี่ยทำงานที่โรงเรียนเลี้ยงเด็กเหมือนกัน แต่ว่ามันเนี่ยมีหลายสถานที่นะคะ วันนี้มาแทนเพื่อนเป็นคนจีนกลับเมืองไทยก็เลยมาแทนเขาตรงนี้ตอนช่วงเช้าตอนบ่ายก็ไปตึกใหญ่ที่ว่า ยายสนทำประจำมันได้เดินข้ามถนนนี่นะสิ ข้ามถนนแล้วก็ไปอีกฝั่งนู้น เดินประมาณ 6-7 นาที 6-7 นาทีหนาวๆแบบนี้ก็โอ้โห เอาแทบไม่อยู่เหมือนกันนะคะ เปราเปราตาค่ะ คุณตาขับรถดิ่งจะไปไอ้ที่ว่าเคยทำ ขับรถเลย คุณตาขับรถเลยมานี่ เลยมาที่ตึกใหญ่ที่ว่าเคยทำอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเวียนกลับคืนก่อนค่ะ เดี๋ยวกลับไปคืนก่อนค่ะ บรรยากาศค่ะ อุ๊ยอุ๊ยตัวเลยเอาตัว รถมารถมา มันหนาวมาก มันไม่ค่อยมี รถมีเรือไม่ค่อยมีคนออกมาเลย พี่น้องเอ้ย แม้แต่เราก็ยังอยู่แต่ในบ้านไม่มีธุระก็ไม่ออกไม่จำเป็นก็ไม่ออกมา ตรงนี้จะเป็นอนามัย วันนี้ตึกนี้แหละค่ะที่เรามาทำงาน ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวลงรถก่อนเด้อ เอาคุณตาก็ขับรถสไลด์เอา ฟังเสียงสิค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะป้าป้าเฮ้ยป้า
Hei.
เฮ้ยเฮ้ย ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ มือแข็ง โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย